เออร์วิง แลงมัวร์เกิดที่บรุกลิน รัฐนิวยอร์กในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด เป็นบุตรคนที่สามจากทั้งหมดสี่คนของชาล แลงมัวร์และ เชดี้ คันมิงเขาได้รับการสนับสนุนจากบิดามารดาให้สนใจทางด้านวิทยาศาสตร์และธรรมชาติตั้งแต่เด็ก และได้รับอิทธิพลจากอาร์เธอร์ แลงมัวร์พี่ชายซึ่งเป็นนักเคมี แลงมัวร์เรียนระดับมัธยมที่สถาบันเชสนัทฮิลล์ในฟิลาเดลเฟีย และจบสาขาวิศวกรรมโลหการจากโรงเรียนวิศวกรรมศาสตร์และวิทยาศาสตร์ประยุกต์โคลัมเบียในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหก เขาได้รับปริญญาเอกจากมหาวิทยาลัยเกตเทงเกนและเป็นอาจารย์สอนที่สถาบันเทคโนโลยีสตีเวนในเมืองโฮโบเคนก่อนที่จะย้ายไปทำงานที่บริษัท General Electric ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้า งานชิ้นแรกของแลงมิลก็คือการศึกษาหลอดไฟฟ้า และก็การปรับปรุงเครื่องสูบ แบบการแพร่ ซึ่งนำไปสู่การประดิษฐ์ตัวเรียงกระแสสุญญากาศในระดับสูง และหลอดแอมพลิฟาย ปีต่อมาเขาและเลวีทอร์กเพื่อนร่วมงานพบว่าไส้หลอดทังสเตนจะมีอายุการใช้งานนานขึ้นหากอยู่ในแก๊สเฉื่อย และพบว่าการขดไส้หลอดจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้งานให้มากขึ้น การค้นพบดังกล่าวทำให้มีการประดิษฐ์หลอดไส้ร้อนแบบธรรมดาในเวลาต่อมา การศึกษาไส้หลอดในสภาวะต่างๆทำให้แลงมัวร์สนใจการปล่อย เทอร์ไมออนและเรียก แก๊สที่แตกตัวเป็นไอออนว่าพลาสมา ช่วงคริสตศตวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เขาและท้อง ได้ค้นพบการแกว่งของพลาสมาหรือว่าคลื่นแลงมิล และในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด แลงมิลค้นพบการเชื่อมด้วยอะตอมไฮโดรเจน ซึ่งต่อมาได้รับการพัฒนาเป็นการเชื่อมทิก ในช่วงปลาย หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ จนถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ แลงมัวร์นั้นสนใจทางด้านของเคมีของน้ำมัน ฟิล์ม และพื้นผิว โดยในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด เขาตีพิมพ์ผลงานด้านเคมีของฟิล์มน้ำมัน และร่วมกับเคทรีน เบอร์บรอดเจตศึกษาฟิล์มบางและการดูดซึมของพื้นผิว ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง แลงมิลได้รับรางวัลโนเบลสาขาเคมีจากการบุกเบิกวิทยาศาสตร์พื้นผิว นอกจากด้านเคมีแล้วแลงมัวร์ยังสนใจทางด้านบรรยากาศศาสตร์และ อุตุนิยมวิทยา ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด เขาค้นพบการไหลเวียนของแลงมิลจากการสังเกตลมที่ กระทำต่อสาหร่ายทะเลในทะเลซาแกสโซ และในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง แลงมิลพัฒนาระบบโซน่าตรวจจับเรือดำน้ำ และคิดค้นวิธีขจัด น้ำแข็งบนปีกเครื่องบิน แลงมัวร์เสียชีวิตในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่เมืองวูดโฮล โดยเสียชีวิตจากกล้ามเนื้อหัวใจตายเหตุเนื่องจากการขาดเลือด